สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เด็กชายร่ำไห้ชีวิตที่ขาดเสาหลัก ชีวิตคนเรามีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่ก็ยากที่จะทำใจยอมรับได้ โดยเฉพาะการสูญเสียคนที่เรารักเหมือนหนุ่มน้อยรายนี้ ที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 เพจธรรมะเจ้าปู่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าชีวิตที่ขาดเสาหลัก อย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้น้องสู้ๆและเข้มแข็งไวๆนะครับ ถือเป็นภาพที่สะเทือนใจสำหรับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ